สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมสก้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับแนวทางการจัดทีมธาตุพลังจิตกันนะครับอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ผ่านส่วนของลิปสก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยหน้าช่องนะครับช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับ ก็มาดูกันนะฮะสำหรับ อีกธาตุหนึ่งนะครับที่ผมจะทำขึ้นมาก็คือตามที่น้องๆ request กันมาเนี่ยแหละนะฮะอยากจะให้ทำธาตุพลังจิตด้วยนะฮะ ก็ เราไปดูนะครับธาตุพลังจิตกันก่อน โดยพื้นฐานนะครับของโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับก็มีให้เล่นหลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการแพ้ทางชนะธาตุก่อนนะครับสำหรับการแพ้ทางชนะธาตุนะครับ ของธาตุพลังจิตนะครับก็จะตีธาตุต่อสู้ได้สองเท่านะครับก็ธาตุต่อสู้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับธาตุพิษสองเท่าพิษก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตีเหล็กครึ่งเดียวตีพลังจิตด้วยกันครึ่งเดียวแล้วก็ตีความมืดไม่เข้าเลยนะครับถามว่าเป็นทีมที่น่าเล่นไหม อ่า ถ้ามองจากธาตุอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับกลางๆไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่โปเกมอนพลังจิตที่ผมจะแนะนำนะครับในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ skill พลังจิตนะครับมันมี skill อื่นที่สามารถชนะธาตุอื่นได้เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยส่วนตัวของธาตุอะผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพลังจิตนะครับ อ่ะโอเคก็ อ่าโดนแมลงผีนะครับความมืดตีสองเท่าด้วยนะครับ แต่ว่าจะโดนต่อสู้พลังจิตด้วยกันตีแค่ครึ่งเดียวนะครับประมาณนี้นี่คือการแพ้ทางชนะธาตุเรามาดูโปเกมอนพลังจิตนะครับที่ควรจะมีกันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับเวลาเราเล่นช่วงต้นเกมเนาะเอาแบบเอาช่วงต้นเกมไหมเอาแบบช่วงต้นเกมก่อนยังไม่ต้องสนใจอะไรมากเนาะ ช่วงต้นเกมนะครับให้เล่นเป็นนี้ครับลูเกียฮะ นี่เลยลูเกีย ลูเกีย เซเลบีอักนอมนี่เลยสามตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เล่นกันตอนต้นเกมเยอะมากๆนะถามว่าเซเลบีหาได้จากไหนครับเซเลบีหาได้จากกาชาการันตีเทพส่วนใหญ่ก็จะได้เซเลบีนะครับ อักนอมด้วยนะครับบางคนก็จะได้อักนอมตัวแรกเซเลบีตัวสองบางคนได้เซเลบีตัวแรกอักนอมตัวสอง เซเลบีเนี่ยเป็นสุดยอดตัว sup นะครับอักนอมงั้นก็เป็นสุดยอดตัว sup ก็คือ sup ให้ลูเกียลูเกียเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปจับกันนะครับก็มีกันทุกคนนะฮะลูเกีย ไอ้ฝนตกหนักมากครับมีกันทุกคนนะฮะ เนี่ยทีมเนี้ยจะเล่นได้ยันหูยผมเห็นนะบางคนเล่นกันถึงเลเวลเจ็ดสิบ แปดสิบเลยนะสำหรับทีม basic basic เนี่ยพื้นฐานเลยนะครับเนี่ยแค่มีสามตัวนี้ก็โหดแล้วนะฮะ อ่าแล้วพอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับพัฒนา gen ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเราก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับ เขาจะใช้จรวดคู่อะ อย่างเงี้ยลาติออสกับลาติอาร์สจะผมหาก่อนเนี่ยเขาจะเล่นแบบนี้ แต่ว่าลาติออสลาติอาร์สเนี่ยจะเล่นถึงร่าง Mega ไปเลยนะครับ ลาติออสลาติอาร์สเนี่ยมันก็จะใส่ buff ให้กับอ่าลูเกียนะครับ อันนี้เป็นเคสแบบว่า ยังไม่มีตัว buff ธาตุเลยนะ ทีมแรกก็คือเป็นทีม sup ล้วนๆนะครับ แล้วก็มีลูเกียเป็นตัว damage พอทีมที่สองอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเริ่มมี damage ด้วยแล้วก็จะมี sup จริงๆมันไม่ใช่ sup มันเป็นกึ่ง damage sup นะฮะลาติออสกับลาติอาร์สนะฮะ เนี่ยนี่คือทีมที่สองที่เล่นช่วงสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ในประมาณนี้ ส่วน ถ้าจะเล่นเป็นนะครับทีม buff ธาตุพลังจิตนะครับ เราก็ต้องมีนี่ครับ นี่ ตัวนี้ครับ นี่ พออัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็จะต้องมีตัว buff ธาตุแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแนวนิดนึง อาจจะเป็นดีออกซี่ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ มีทูเกราะอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นพลังจิตสองตัวใช่ไหม มี ทาปูเลเล่นะครับ เป็นตัวนะครับ เปิด buff ธาตุ เปิด buff ธาตุก็คือทำให้โปเกมอนเรานะครับ มีพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก่งทั้งทีมนะครับ หรือจะแหวกแนวพลิกนะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ทีมที่ผมเห็นเล่นกันบ่อยๆนะครับ เอาเป็น สุดท้ายที่สุดของเป็น late end game เลยแล้วกัน end game ของธาตุพลังจิตจะเล่นเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ end game ของพลังจิตแล้ว นี่ส่วนใหญ่จะนิยมเล่นกันแบบนี้ แต่ว่าออสกับอาร์ตผมต้องเป็น master นะครับ นะออสกับอาร์ตเป็น master นะสองตัวนี้ครับ ไม่ใช่ร่างนี้นะร่างนี้ไม่เอานะฮะอย่างน้อยขั้นต่ำอ่ะต้องเป็นร่าง Mega ที่เป็นตัวสีม่วงนะฮะเท่านั้นนะ เอาร่างฟ้าร่างแดงมาเล่นกับมิวทูกรอไม่เอานะ ตายก่อนนะครับ ไม่ใช่หรอกจะโดนเขาตีก่อน ถ้าเป็นออสอาร์ตที่เป็นร่าง Mega เนี่ยก็จะดูดีนิดนึงนะครับ แต่ท้ายที่สุดก็คือขอให้เป็น master ทั้งคู่ แล้วก็มันจะให้ buff กับมิวทูเกราะโคตรแข็งนะครับ อืม แบบนี้นี่คือ อ่าทีมพลังจิต end game ที่ผมแนะนำนะครับ อ่ะ เราไปดู รายละเอียดข้างในกันนะครับ สำหรับอ่าโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันที่ เราจะเริ่มกันที่ตัวไหนก่อนดี เอากันแบบไวๆหน่อยละกัน ผมจะพูดกันเร็วๆหน่อยสำหรับอักนอมนะ ถ้าเป็นตัวต้นเกม เอาลูเกียก่อน ลูเกียแน่นอนครับ ไปหาจับเอาลูเกียเนี่ยแน่นอนครับ ความสามารถของเขาก็คือ damage ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็มี skill ultimate กลุ่มที่รุนแรงมากๆ แล้วก็เขาก็ถึกด้วย นะครับ มีพลังเพิ่ม skill โจมตีตัวเอง ความถึกตัวเอง speed ตัวเองได้หมดนะครับ ก็ค่อนข้างครบเครื่องนะฮะสำหรับโปเกมอนฟรีที่หาจับได้ ถือว่าคุ้มค่ามาก ส่วนอักนอมเนี่ยนะครับความสามารถของเขาเด่นๆเลยก็คือ ultimate เขานะครับ ตัวเขาเองอ่ะจะทำให้เพื่อนในทีมสามารถใช้ ultimate ได้เลยนะครับ แล้วก็มีทั้ง skill เปิดโล่นะครับ skill เพิ่มพลังโจมตีลดพลังโจมตีนะครับ เนี่ยทุกอย่างนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดตัว support ที่ดีมากๆ ผมให้มันเก่งที่สุดเลยนะครับตัวนี้ ส่วนเซเลบีนะครับ ความสามารถของเขาก็คือเปิดโล่มาตะฮิวเลือด ลบล้างสถานะผิดปกติ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ให้กับทั้งทีม ทำให้ทีมไม่ติดสถานะผิดปกติ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นตัวต้นเกมนะฮะ นี่คือความสามารถของเขา ผมจะพูดแบบโดยย่อแล้วกันไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรขนาดนั้น พอเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นลูเกีย แล้วก็ลาติออสกับลาติอาสสำหรับลาติออสกับลาติอาสเนี่ยแน่นอนครับ ความสามารถของเขาเนี่ยจะมีเรื่องนี้ครับ assist ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นลาติออสเนี่ยมันจะสุ่มเพิ่มนะครับพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มความโกรธให้กับทีมเรานะครับ ซึ่งแน่นอนก็คือ หนึ่งใน สาม ตัวที่อยู่ในทีมเราแหละ ส่วนสำหรับเจ้าลาติอาสเองนะครับ มันจะเป็น support อีกตัวหนึ่งก็คือสลายสภาวะผิดปกตินะครับ แล้วก็ให้เลือดกับโปเกมอนต่ำสุดในทีมนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะอมตะหนึ่งชั้น อ่า นี่ก็คือเป็นตัว support step สองนะครับ พอเล่นมาสักพักหนึ่งนะฮะ เราก็เล่นเป็นตัวที่ สาม ทีมที่ สาม ทีมที่ สาม ที่ผมบอกก็คือมีเลเล่ถูกไหมฮะ พวกนี้พวกดีออกซี่นะครับ มีพวกลูเกีย หรือจะอัพเป็นมิวทูเกราะเลยก็ได้ แล้วแต่ตัวละครที่เรามีนะครับ ผมพูดถึง สี่ ตัว แต่เราเล่น สาม ตัวก็ได้นะครับ อืม ถ้าเราไม่มีลูเกียเราเล่นมิวทูเกราะก็ได้นะครับ หรือไม่มีมิวทูเกราะก็เล่นเป็นลูเกียก็ได้ หรือไม่มีดีออกซี่แต่มีลูเกียก็สลับเล่นกันได้นะครับ มันก็ damage เหมือนกัน ลูเกียพูดไปแล้วเนาะ มิวทูเกราะนะครับ ยังไม่ได้พูดเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดครั้งถัดไป อ่ะ เรามาพูดถึงโปเกมอน buff ธาตุก่อนแล้วกัน สำหรับโปเกมอน buff ธาตุของเราเนี่ย หลักๆเลยครับ skill ของเลเล่ครับ ก็คือนี่ครับ Psychic Terrain นะฮะ โปเกมอนฝ่ายเรามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เคลื่อนไหวอีกหนึ่งครั้งนะครับ และเพิ่มพลังโจมตีพลังจิตของทีมเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือข้อดีของทีมพลังจิตนะครับ ต่อมาสำหรับ Deoxys เองนะครับ ข้อดีของเขาหลักๆเลยก็คือสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้ง่ายๆเลย เขาจะเปลี่ยนเป็นฟอร์มต่อสู้นะครับ เป็นฟอร์มป้องกันนะครับ หรือเป็นฟอร์ม speed ได้โดยใช้อุกกาบาตต่างๆ เปลี่ยนได้ แม้กระทั่งเป็นร่าง master ก็เปลี่ยนได้ ซึ่งการเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย skill เขาจะถูกเปลี่ยนเลยนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยนะครับผมเป็นร่างต่อสู้นะครับ skill ทุกอย่างจะเป็น damage ทั้งนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวอ่าส่วนพระเอกของเราเลยนะครับ ก็คือเจ้ามิวทูเกราะมิวทูเกราะเนี่ยผมเชียร์เลยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมิวทูเกราะยังไงก็ต้องเป็นตัว คือถ้าใครมีมิวทูเกราะตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ผมบอกเลยเล่นได้ยาวๆนะฮะเล่นได้ยัน end game เพราะว่าเป็นตัว end game ไงมิวทูเกราะเนี่ยต่อให้ไม่เป็นร่างหนามนะครับ ก็เก่งมากนะครับ skill แม่งแรงมากเลยนะครับอ่ะก็ถ้าให้สุดเลยก็คือให้มันเป็นร่างหนามมาแหละนะครับ skill นะครับ โหดทุกอันนะครับ ดูดิ มี buff ทุกอันนะฮะ อย่างเช่น Combat Armor นะครับ เมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn ธาตุ Fairy ธาตุเหล็กที่ออกรบจะทำให้ พลังโจมตีและธาตุของมิวทูเกราะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ชนะธาตุเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเองได้รับเกราะภูมิกันไม่สามารถลดการอ่าเท่าไหร่นะจะไม่โดนศัตรูลดพลังโจมตี หลังจากโจมตีเป็นตัวแรกจะเพิ่ม damage ถาวรนะครับ พลังป้องกันถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้สถานะ Overload ซึ่งสถานะ Overload เนี่ยมันจะทำการเพิ่ม speed ให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม cri เพิ่ม cri damage skill นี้โจมตีโปเกมอนบินอยู่ดำน้ำเจาะดินได้ก็คือตีได้ทั้งหมดอะนะครับ โหดมากนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูความโกรธนะครับทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย พลังโจมตี Infinite Spirit นะครับ ตีแบบไร้ธาตุนะครับ ก่อนโจมตีจะดูดซับ buff นะครับ ของเป้าหมายเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวเองนะครับผม โหดมาก ถ้าตัวเองติดสถานะ Overload ความแรงจะเพิ่มขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกแล้วตัวเนี้ย End Game จริงๆนะฮะ แล้วก็นี่ครับ skill ท่าต่อสู้ทำ damage ท่าต่อสู้นะครับ ตีทะลุโล่อมตะนะครับ สามารถตีทะลุไปได้เลย แล้วก็เปลี่ยน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือดของตัวเองด้วยนะฮะ Mega Conversion โจมตีเป็นธาตุพลังจิต ตีทะลุโล่อมตะนะครับ แล้วก็มีโอกาสติด cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Expo Power นะครับ ตีเป็นแบบไร้ธาตุ ตีทะลุเกราะอมตะนะครับ เพิ่ม cri damage เพิ่ม damage ถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้สถานะ Overload ก็คือเพิ่ม speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่ามิวทูเกราะแม่งโหดมากๆ ต้องมีในทีมแน่นอนนะ ประมาณนี้ ส่วนการใส่อุปกรณ์ก็ใส่ตามอุปกรณ์ของมันเลย อย่างมิวทูเกราะมันก็มี Next Gen Armor ใช่ไหมครับ ส่วนลูนาร่านะครับ ก็ใส่เป็นพวก อ่าไม่ใช่ลูน่าเลย พวก อ่าลูเกียนะ ลูเกียใส่เป็นเขี้ยวมังกรแบบนี้นะครับผม ส่วนโปเกมอนนะครับ พวกพลังจิตตัว support เนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นเขี้ยว speed นะครับ แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักนอมหรือเซเดบีนะครับ เขี้ยว speed นะ ส่วนดีออกซี่ก็คือใส่อุกกาบาตตามธาตุต่างๆที่มันจะเปลี่ยนเนาะ ส่วนทาปูเลเล่นะครับ ใส่เขี้ยว speed หรือ Metal Coating ก็ได้ ซึ่งจะตรงกับธาตุมัน ลาติออสกับลาติอาร์นะครับ ให้ใส่เป็นเขี้ยวมังกรทั้งคู่นะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ ในส่วนของ skill ลึกลับนะครับ ก็ใส่ให้ครบแปดช่องเลยนะครับ ก็ก็ดูว่ามันเป็นพลังโจมตีธาตุไหนนะครับ ก็ใส่ไปหลักๆนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องมีก็มีโล่อมตะนะครับ เด้งเลือด speed cri เพิ่มพลังโจมตี ถ้ามีความโกรธก็ใส่ความโกรธ มีซึมซับ มีบำบัดดอกไม้ก็ใส่นะครับตรงนี้ ส่วนเครื่องประดับนะครับ ก็ ใส่เป็นประดับทองคำ เซต Supreme ขั้นต่ำก็ได้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีประดับทองคำก็ใส่เป็นพวก เซตสีทองได้นะครับ ถ้าเป็นพวก โปเกมอนโจมตีนะครับ ในส่วนของ สายเวทนะครับ ผมก็จะเชียร์ให้ใส่เป็นพวกเซต Scarf นะครับ เซต ไทเทเนียมเนี่ยจะเหมาะสำหรับโปเกมอนโจมตีใส่กายภาพ แต่ถ้าเป็นกายภาพผสม Special Attack นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตอาร์ซาดอป พอมันเป็นทองคำปุ๊บก็เบื้องต้นพื้นฐานก็ใส่เป็น Supreme นะครับ ถ้าสาย damage ก็ใส่เป็น War King เนาะ ถ้าถึกหน่อยก็เป็น Eternal ประมาณนี้ Delity Eternal ประมาณนี้ก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็ตีบวกนะครับให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับ ทีมพลังจิตของเรา อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เล่นกันสักหน่อยหนึ่งนะ ผมก็จะพาไปดูพลังจิตเริ่มต้นให้ดูแบบทีละตัว เวลาเราเล่นพลังจิตเริ่มต้นเราก็จะเล่นแบบเนี้ย อันนี้เป็นทีมพลังจิตเริ่มต้นนะครับ ที่ น้องๆหลายคนใช้งานกัน ก็จะเล่นเป็นแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็ basic basic นะ เราอย่าไปซีเรียส อ่ะ พลังเจ็ดล้าน อันนี้คือทีมพลังจิตเบื้องต้นที่เล่นกันตอนต้นเกมนะครับ ผมจะพาไปดู ทีละ step เลยนะครับ แบบว่าตอนเริ่มต้นเขาเล่นกันยังไงเนาะ ลองเล่นทีมเริ่มต้นกันดู ผมก็หาทีมที่ พอเล่นได้แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเฉยๆนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับพลังจิตเริ่มต้นนะครับ ที่สามตัวที่ผมจัดให้ดู อันนี้คือทีมเริ่มต้นนะครับ อย่างนี้ เนี่ยสังเกตไหม มาถึงก็จะเปิด ultimate ได้เลย เพราะว่า ตัว M-List เขาช่วยนะครับ เนี่ยเปิด ultimate ได้เลย แล้วก็เปิด ultimate ไป เห็นไหม แล้วเขาก็เพิ่มโล่มาตะ แค่นี้เอง แค่นี้ก็จะทำอะไรไม่ได้ละ <laughs> เนี่ย แล้วก็ใส่ debuff ไป เปิดโล่มาตะไป <laughs> ultimate ไป เห็นไหม คือแค่นี้คือปล่อยเป็นหน้าที่ของลูเกียที่เหลือซับอย่างเดียว แค่นี้ก็โหดแล้ว นี่คือพลังจิตเริ่มต้น พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นพลังจิตขั้นสอง พลังจิตขั้นสองก็จะมี damage เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะเป็นออสอาร์ต แต่ว่าออสอาร์ตผมยังไม่ได้ปั้นสุดนะฮะ เนี่ยออสอาร์ตก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ไล่ไป เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ จะได้เห็นว่าเป็นยังไง อ่ะ ไปดูกันนะครับ ก็พลังก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก ก็ดูธรรมดาธรรมดาครับ อ่ะ ไป ลองสู้ดู จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ความสามารถของ ออสอาร์ต เนี่ยก็คือ support พลังจิตกับมังกรโดยตรงนะฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือต้องเป็น ร่าง mega นะครับ ขั้นต่ำนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เนี่ยก็จะมีเปิด buff กันเลยนะครับ อันนี้จะสุ่มได้พลังป่ะ ดูดิ อันนี้จะเป็นได้โล่นะครับ เห็นปะ ให้ลูเกียโดยตรงครับ เพราะลูเกียเป็นพลังจิตนะฮะ เนี่ยซับไปเลยครับ ฟึบ เนี่ยแค่นี้ได้โล่ละ ยิง แล้วก็เคลียร์ ฟึบ เนี่ยได้พลังได้เลือด เด้งเลือด ทุกอย่างปะ มันเป็นกลายเป็นตัว support ไปแล้วครับ เห็นปะ เออ ฟึบ ซับอย่างเดียว แค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ซับอย่างเดียวเห็นไหม เนี่ยแค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ละเห็นไหมครับ ยิงลูเกียอือไม่ใช่ลูเกีย เออลูเกีย ยิง เห็นไหมครับโหดมากครับ ซับอย่างเดียวเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยซับอย่างเดียว คือไอ้ตัวเนี้ย นอกจากซับไม่พอนะครับมันก็จะมี damage เพิ่มเติมเข้ามา อันนี้คือพลังจิตขั้นสองที่เขาเล่นกันนะครับ ต่อมาเรามาดูพลังจิตขั้นสามกัน ที่มีตัว buff ธาตุเนาะ พลังจิตขั้นสามที่มีตัว buff ธาตุนะครับก็จะเป็น เนี่ยแหละลาติออสไม่ใช่ลาติออสสินี่ครับเลเล่นะครับอย่างนี้ เนี่ยเราจะเล่นเป็นลูเกีย จริงๆขั้นสามเนี่ยผมเชียร์เป็นตัวนี้เลยนะ นี่ นี่ตัวนี้เลยนี่คือขั้นสาม อ่ะประมาณนี้เล่นประมาณนี้ก็ได้กำลังดี อันนี้ก็จะโหดหน่อย อันนี้ก็จะโหดนิดนึง เพราะมีมีทูเกาะแล้วไง ดู list ของมีทูเกาะแล้วกัน มา ผมไม่ได้เล่น จนถึงอะไรวะ จนถึง ออสอาร์ต master นะครับอ่ะให้ตีเลย เนี่ยมันจะตีเทลูโรมาตะเห็นปะดูดิ เนี่ยมันตีเทลูโรมาตะเห็นปะ ดูดิโหดมากนี่เปิด buff เลยแค่นี้ก็ถึกอึดทน นะครับ ถึงบอกไงคือมันเป็นธาตุพลังจิตซึ่งตีสองเท่าแค่ ต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะแต่อย่างที่ผมบอกไงก็คือ มันไม่ได้มีแค่ skill ธาตุพลังจิตมันมี skill ธาตุอื่นด้วยอย่างมีทูกรอเนี่ยมี skill ไร้หนามไอ้ skill ไร้ธาตุอะซึ่งมันตีอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเงี้ย อ่ะเรามาดู end game กันถ้าเป็น end game เนี่ยก็จะเป็น มีทูเกาะนะ มีทูเกาะแล้วก็ออสอาร์แต่ว่าออสอาร์ผมยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะ ก็คือมองภาพแล้วกันให้มันเป็น master ทั้งคู่นะครับ ก็จะโหดมากนะครับ อ่ะก็จะลองสู้ตัวเดิมแหละไม่ได้สู้อะไรมากโอเค แค่ไปดู skill เฉยๆเวลาเราสู้อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นได้นะครับต้องเป็น master นะซ้ายขวา อย่ามาจัดแบบผมนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเปิด buff ไปเห็นไหมก็จะได้รับ buff ไปฟึ่งๆเห็นปะ คือตัวที่ได้ก็เป็นมิวทูกรอแหละนะครับ ก็ถือว่าตัวที่ดีเพราะ end game เขาเล่นแบบนี้กันออสอาร์ต เล่นออสอาร์ตเล่นมิวทูกรอ ก็คือโปเกมอน buff ธาตุจะเล่นแค่ถึงถึงกลางเกมนะ ตัวเลเล่จะเล่นไม่ถึง end game นะครับเอ็นเลเล่ไปไม่ถึง end game นะจะเป็นออสอาร์ตแทน โอเคไหมครับเพราะว่า skill สุดท้ายท้ายสุดก็คือมิวทูกรอเก่งที่สุดนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีมธาตุพลังจิตนะครับที่สามารถจะทีมได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึง end game นะก็ลองเล่นกันดูได้นะครับโอเคก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ